โตแล้วไม่ปิดบังท็อปยืดอกรับแอบชอบใบเฟิร์นนานแล้วท็อปจ่อรนรับมีไปกินข้าวกับใบเฟิร์นพิมชนกอ้ำอึ้งจีบค่อยๆทำความรู้จักกันไปเขินรับรู้จักมานานแล้วคุยคนเดียวปัดเพราะตนทำให้ใบเฟิร์นแต่คอผู้จัดการส่วนตัวบอกเป็นเรื่องส่วนตัวของฝ่ายหญิงไม่กังวลมีคุยเรื่องข่าวบ้างโต้เคลียร์ตัวเองเพราะคนมองภาพเจ้าชู้ยังไม่พาเจอครอบครัวแฟนคลับไม่ได้ว่าอะไรบอกไม่เปิดไม่ปิดอะไร โตแล้วมาร่วมงานบวงสรวงเปิดกล้องละครนางบาปและมือปราบข้าวสารเสกณสถานีโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่องสามน้องแขมพอได้เจอพระเอกหนุ่มท็อปจ่อรนโสรัตน์เลยถามถึงความสัมพันธ์กับนางเอกสาวหน้าใสใบเฟิร์นพิมชนกลือวิเศษไพบูลย์หลังถูกจับตามองว่าดูสนิทสนมกันเป็นพิเศษและมีไปทานข้าวด้วยกันรวมถึงข่าวเมาว่าใบเฟิร์นแตกคอกับอดีตผู้จัดการส่วนตัวกล้าวน้ำพราวเพราะหนุ่มท็อปด้วยความสัมพันธ์กับใบเฟิร์นพิมชนกตอนนี้เป็นยังไงก็เป็นพี่น้องกันครับเราจีบเขาไหมเราก็รู้จักกันมานานแล้วนะเพียงแต่ว่าช่วงนี้ก็มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้นเห็นมีไปกินข้าวกันด้วยครับครับเขามีใจให้เราพอสมควรนะเขาให้สัมภาษณ์ว่าจีบหรือไม่จีบให้มาถามเราหัวเราะเหรอครับก็ใช้คำว่าเราค่อยๆทำความรู้จักกันเรื่อยๆครับยิ้มค่อยๆคุยค่อยๆเรียนรู้กันไปคือเราก็ชอบเขาครับครับยิ้มเขินๆไปเจอไปรู้จักกันได้ยังไงคือเรารู้จักกันมานานแล้วครับหลายปีแล้วเพียงแต่ว่ามันเป็นช่วงโอกาสของชีวิตมากกว่าที่เราได้มีโอกาสได้คุยกันมากขึ้น ตลอดเวลาที่รู้จักกันคือเราติดต่อกันมาตลอดไหม ก็ไม่ขนาดนั้นครับก็คือทักทายบ้างประทับใจเขาตรงไหนเขาก็เป็นคนน่ารักครับจริงๆแล้วใครๆก็ชอบครับเขาเป็นคนน่ารักนิสัยดีเป็นเพราะโสดเลยมีโอกาสคุยกันมากขึ้นใช่ไหม ก็โสดครับผมว่ามันเป็นช่วงเวลามากกว่ามันอธิบายไม่ได้อยู่ดีๆมันก็เป็นช่วงจังหวะประจวบเหมาะที่เราได้คุยกันตอนนี้คุยกับเขาคนเดียวหรือเปล่าใช่ครับคุยกับเขาคนเดียวครับยิ้มก็เลยเป็นจังหวะเดียวกันที่มีข่าวว่าเพราะเขามาสนิทกับเราเลยมีปัญหากับผู้จัดการส่วนตัวโอ้ยผมว่าจริงๆแล้วคงไม่ใช่อยู่แล้วครับจริงๆแล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องส่วนตัวของเขาผมก็ไม่ได้ยุ่งอะไร เขามีมาปรึกษาเราไหมเรื่องเป็นนักแสดงอิสระ จริงๆแล้วถึงเราจะรู้จักกันมานานแต่ด้วยความที่เราก็เพิ่งมีโอกาสได้คุยกันได้เริ่มคุยกันเพราะฉะนั้นเราเองก็ไม่อยากจะไปละลาบละล้วงอะไรเรื่องของเขาเราก็ถือว่าเป็นเรื่องส่วนตัวเราเป็นห่วงไหมเพราะในข่าวมีชื่อเราเข้าไปเกี่ยวข้องด้วยก็ไม่ได้กังวลหรือเป็นห่วงอะไรนะครับเพียงแต่ว่าเราก็ให้กำลังใจเขามากกว่าได้คุยกันเรื่องข่าวไหมเพราะคนมองว่าเราเป็นคนทำให้เขาทะเลาะกัน ก็มีคุยบ้างครับเรื่องข่าวแต่ว่าเราก็ไม่ได้อะไรเพราะเราก็อยากให้กำลังใจเขาไม่ว่าเขาจะทำอะไร ตัดสินใจอะไรยังไงแต่ก็ยืนยันว่าไม่ได้เป็นคนพูดอะไรให้เขาทะเลาะกันใช่ไหมไม่เลยครับตอนนี้คุยกันความสัมพันธ์ถึงขั้นไหนแล้วเจอกันบ่อยมากอ ก็ไม่ค่อยบ่อยครับเพราะว่าน้องเขางานยุ่งแล้วเราก็เปิดละครเรื่องใหม่เราไป take care ดูแลเขายังไงบ้าง ก็ไม่ได้ขนาดนั้นครับจริงๆแล้วก็เป็นแค่เราคุยกันเราไม่ได้ต้องกะเกณฑ์อะไรว่าเราต้องคุยกันแบบไหน คบกันแบบไหนความสัมพันธ์เป็นแบบไหนยังไงผมแค่รู้สึกว่าเราคุยกันสองคนผมแค่อยากเป็นความสบายใจของเขาแล้วเขาก็เป็นความสบายใจของผมแค่นี้ผมก็โอเคแล้วยิ้มเราต้องเคลียร์ตัวเองลบภาพเจ้าชู้ไหม ก็ไม่ต้องพยายามเคลียร์อะไรนะครับคือผมรู้สึกว่ามันก็แล้วแต่คนมองเราไม่สามารถบังคับใครได้ว่าจะมองเราแบบไหนเรารู้ว่าเราเป็นยังไงก็โอเคแล้วแล้วเขาก็รู้จักเราพอสมควรครับผมก็เคารพตรงนั้นมากกว่าครอบครัวมีมาเจอกันบ้างหรือยังยังครับจะพาไปเจอครอบครัวบ้างไหมก็โหยรีบร้อนไปนะก็ค่อยๆเป็นค่อยๆไปดีกว่าแฟนคลับเชียร์ไหม ไม่ทราบเลยครับผมไม่ได้ถามหรือว่าอะไรเลยครับแฟนคลับผมก็ไม่ได้พูดอะไรใบเฟิร์นมีแฟนคลับเยอะพอสมควรมีเชียร์ไหมผมไม่ได้ไปลงรายละเอียดว่าเขาจะเชียร์หรือไม่เชียร์เราก็คุยกันแบบนี้ให้กำลังใจ คุยกันสบายใจผมพอแล้วไม่ได้ต้องไปลุ้นว่าใครจะชอบเราไหมเรื่องนั้นมันเป็นเรื่องของความคิดคนเราไม่สามารถไปบังคับให้เขามาชอบเราได้เพียงแต่ว่าณจุดตรงนี้เราเข้าใจกันก็พอแล้วตอนนี้เปิดตัวว่าคุยกันแล้วต่อไปจะมีภาพคู่ให้เห็นไหมก็ไม่ได้เปิดไม่ได้ปิดครับเพียงแต่ว่าเป็นเรื่องปกติเนอะตอนนี้เราก็โตแล้วเวลาเราคุยกับใครก็ไม่ได้อยากปิดบังอะไร ตอนนี้สบายใจไหมชัดเจนแล้วได้พูดได้ชี้แจงแล้วหัวเราะจริงๆแล้วที่ผ่านมาผมก็ไม่ได้ไม่สบายใจอะไรนะครับก็ปกตินะครับเดี๋ยววันนี้ลงรูปคู่เลยไหมใจเย็นครับหัวเราะ